ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สสเท้งปัดเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ถ้าก้าวไกลโดนยุบปัดปลุกระดมมีคลิปปล่อยต่อเนื่องก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับกับพรรคก้าวไกลเองนะครับก็มีการปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆทุกคนก็โยงไปว่าเอ๊ะเป็นการปลุกระดมหรือเปล่าเป็นการไอ้นี่หรือเปล่าก็ต้องถามว่าวันนี้นะครับถ้าบอกว่ามันเป็นการปลุกระดมและทำได้จริงคำถามคือทำไมพรรคการเมืองอื่นไม่ทำนะครับไม่ทำหรือทำไม่ได้หรือไม่มีปัญญาทำหรือไม่มีความสามารถแล้วมาบอกว่าคนอื่นเขาทำแบบนี้คือการปลุกระดมนะครับเท่ากับว่าวันนี้คุณกำลังดูถูกประชาชนว่านะครับประชาชนสามารถชักจูงไปได้สามารถมาปลุกระดมประชาชนได้อันนี้ก็คงจะไม่ใช่เพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าประชาชนตอนนี้เข้าถึงข้อมูลเข้าถึงข่าวสารเข้าถึงอะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะมาปลุกระดมหรือจะมาชักจูงประชาชนให้ไปในทิศทางที่พรรคต้องการหรือคนต้องการหรือใครต้องการหรือสสต้องการคงเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเป็นไปได้ป่านนี้นะครับประชาชนก็คงจะนะครับ เรียกว่านะครับทำตามคำพูดของหลายๆคนที่ออกมาพูดจาสวยหรูพูดจาดูดีแต่สุดท้ายก็ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนจริงหรือเปล่าครับ ณัฐพงษ์ปัดไม่ใช่แคนดิเดตหัวหน้าพรรคคนต่อไปมองว่ายังมีอีกหลายคนพร้อมที่จะทำหน้าที่หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองจริงรั่นแปดสิงหาคมรอเซอร์ไพรส์พร้อมกันยันปล่อยวิดีโอต่อเนื่องไม่ใช่เป็นการปลุกระดมกดดันศาลรัฐธรรมนูญแค่อยากให้ศาลนะครับที่เป็นตัวแทนตัดสินตามเจตจำนงของประชาชนเมื่อเวลาเมื่อนะครับวันที่สามสิบกรกฎาคมที่รัฐสภานายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีการมองว่าจะเป็นแคนดิเดตนายเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนต่อไปว่าในส่วนของแคนดิเดตแกนนำพรรคไม่ใช่เฉพาะตนแต่ยังมีสสอีกหลายคนที่สามารถก้าวขึ้นมารับหน้าที่ตรงนี้ได้ขอติดตามนะครับวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ว่านะครับศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสินออกมาเป็นอย่างไรแต่เรายืนยันได้อย่างหนึ่งไม่ว่าสถานการณ์จะมาเป็นรูปแบบใดหรือฉากทัศน์ใดพรรคก้าวไกลก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือทุกสถานการณ์ไว้อยู่แล้วเรามีบุคลากรที่พร้อมจะขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้ ส่วนที่มีการปล่อยคลิปในคลิปวิดีโอในวันนี้จะถือเป็นการเปิดตัวว่านายณัฐพงษ์เป็นแคนดิเดตหัวหน้าก้าวพรรคก้าวไกลหรือไม่นายณัฐพงษ์กล่าวว่าจริงๆก็มีหลากหลายท่านที่อยู่ในคลิปไม่ใช่แค่นะครับตนกับนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลตัวละครที่สัมภาษณ์ในคลิปอาจจะไม่เพียงพอในการระบุว่าใครเป็นหัวหน้าพรรคในพรรคถัดไปนะครับอยากให้ติดตามรอฟังคำวินิจฉัยก่อนหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองจริงๆวันที่แปดสิงหาคมเรามีจังหวะจะโคนในการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนถึงวันนั้นนะครับทุกท่านจะได้ทราบพร้อมกันแกนนำพรรคต่อไปคือใครบ้างเมื่อถามว่าการที่ปล่อยคลิปวิดีโอออกมาอย่างต่อเนื่องสามารถมองได้ว่าเป็นการระดมพลหรือไม่ นายณัฐพลกล่าวว่าอย่างที่เราเห็นสถานการณ์ทางการเมืองมีหลายคนอยากเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงเรา เรายังพบว่าสถาบันการเมืองเช่นองค์กรอิสระยังทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามเจตจำนงของประชาชนในฐานะพรรคก้าวไกลที่เราอาสาเข้ามาทำงานทางการเมืองเป็นตัวแทนของประชาชนซึ่งที่เราทำได้ถ้าไม่สามารถหวังพึ่งอำนาจรัฐได้ในส่วนนั้นได้ก็ทำได้นะครับอย่างเดียวก็คือกลับไปถามประชาชนให้ทุกคนช่วยกันนะครับส่งเสียงเรียกร้องส่วนที่ส่วนมีความพร้อมหรือไม่หากได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคจริงๆนายณัฐพงษ์ระบุว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ตนทุกคนมีความพร้อมเราอาสาเข้ามาทำหน้าที่หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับพรรคก็ต้องมีคนมาทำหน้าที่แทนไม่ว่าจะเป็นใครในตอนนี้ก็พร้อมจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้นะครับเมื่อถามว่าคลิปวิดีโอที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุดมีการจำลองการไต่สวนในศาลจะถือเป็นการกดดันศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นายณัฐพงษ์มองว่านะครับเนื้อหาในคลิปต้องการเล่าเพียงอย่างเดียวคืออยากให้ศาลที่เป็นตัวแทนตัดสินตามเจตจำนงของประชาชนเราต้องการแค่นั้นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าใครคิดว่าเป็นการกดดันศาลผมก็ถือว่าวันนี้คุณกำลังดูถูกศาลนะครับเพราะผมเชื่อว่าศาลไม่สามารถมากดดันได้นะครับและไม่มีศาลนะครับไม่มีใครมาชี้นำศาลได้ไม่มีใครมากดดันศาลได้แน่นอนแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำนั้นมันคือการกดดันศาลแสดงว่าคุณกำลังดูถูกศาลคุณกำลังหมิ่นศาลหรือเปล่าสิ่งที่กำลังทำนั้นนะครับเป็นการชี้นำศาลแสดงว่าคุณกำลังดูถูกศาลหรือเปล่ากำลังหมิ่นศาลหรือเปล่าครับเป็นคำถามที่ตั้งเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ